กราบเรียนสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็จะมาพบกับผมอีกสักครั้งนะครับ โอ้ วันนี้เราก็จะไปดูไม้กระทาผมลงมอดไว้นะครับ กำลังโหลดนะ
ตัวตัวตัวโกหกค่ะโกหกมันโกหกค่ะ
กำลังโหลด
อย่าไปเชื่อมันมันเป็นพวกหลอกลวงโลก แบบที่มันออกเคสนั่นนะคะ
นะครับโอ้โหครับ
มันหลอกลวงโลก
นี่นะฮะ ดูนะ ผมจะใช้ให้ดู มันจะเป็นไฟฟ้านะ
มันตัวมัน
ตูมนะโอ้โห
โลกค่ะมันเป็นคนอีสานมันพูดภาษาไทยไปเลยนะคะ
นี่ฮะ
บอกว่าไอ้ภาษา
แล้วก็จะ
บ้านอยู่ของ
เหาะขึ้นไป จะไปไกลๆเลยนะ
กอง
ใช้พลังลงไป โอ้โหโคตรแรงเลย ถ้าใครอยากได้มอดนี้ก็โหลด ไอเป็น น่าจะตายไหมนะ ตูม
ตุ้มเหี้ย
ตูม
ตัวตัวตัว
ตูม ตายทั้งหมดเลยนะ มีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe ด้วยนะครับ <coughs>